Totomo.
วันนี้จะมาโม้ตอนสุดท้ายที่มันเชื่อมกันอยู่ครับของหนังสือเรื่องสั้นแนววิทยาศาสตร์นะในชื่อชุดว่าเดือนช่วงดวงเด่นฟ้าดาดาวนั่นเองครับคือมีทั้งหมดเนี่ยสี่เล่มนะฮะก็ในสี่เล่มเนี่ยก็จะเป็นเรื่องสั้นจบเป็นตอนๆครับแต่ว่าไอตอนสุดท้ายของแต่ละเล่มเนี่ยแหละครับที่มันเป็นเรื่องเชื่อมกันที่วันนี้เนี่ยจะมาโม้ให้ฟังนะครับสำหรับหนังสือเดือนช่วงดวงเด่นฟ้าดาดาวนี่ก็เป็นหนังสือของคุณวินเรียววารินนะครับเป็นผู้เขียนนั่นเองนะฮะจากสำนักพิมพ์หนึ่งหนึ่งสามครับก็ในชุดเดือนช่วงเนี่ยมันยังมีอีกสามเล่มนะครับก็เป็นชื่อประมาณนี้เลยครับก็จะมีจรูญจรัสรัศมีพราวพร่างพร้อยเย็นฉ่ำน้ำค้างย้อยเยือกฟ้าพาหนาวและยามดึกนึกหนาวหนาวเขนยแนบแอบเอ่ยอยากจะบอกว่าตอนท้ายของทั้งสี่เล่มเนี่ยนะครับเรื่องที่เชื่อมกันนั้นเนี่ยเป็นเรื่องราวของสุนทรภู่นั่นเองนะครับเริ่มเรื่องมาเนี่ยสุนทรภู่เนี่ยก็ติดคุกอยู่นะครับเหตุเพราะว่าไปแอบมีความรักครับกับนางในวังนั่นเองนะครับซึ่งเป็นรักต้องห้ามครับนางในวังนางนั้นมีชื่อว่านางจันครับก็สุนทรภู่เนี่ยก็แอบหลงรักแล้วก็จีบกันก็ได้รักกันได้เป็นแฟนกันเลยล่ะครับแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นรักต้องห้ามนะฮะทำให้ถูกทางการเนี่ยจับทั้งคู่แยกออกจากกันครับซึ่งทำให้สุนทรภู่นี้ก็สุดท้ายต้องมาติดอยู่ในคุกเนี่ยนะครับแล้วก็ทำให้เขาก็แบบว่าหมดอาลัยตายอยากในชีวิตนะฮะแล้วก็ในจังหวะเดียวกันครับที่สุนทรภู่เนี่ยอยู่ในคุกเนี่ยนะครับในค่ำคืนที่เขาก็เมาไม้เนี่ยก็ปรากฏว่ามีมนุษย์ต่างดาวก็ว่าได้นะครับเป็นชาวดาวดารันนะฮะเรียกว่าชาวดารันละกันนะครับก็มาปรากฏกายให้เขาเห็นแล้วก็มาพูดคุยกันครับแรกๆเนี่ยสุนทรภู่ก็คิดว่าตัวเองเนี่ยเมาหนักไปหรือเปล่าแต่ว่าหลังๆก็เอ๊ะชักมาบ่อยเอ๊ะเริ่มเป็นเรื่องจริงนะชาวดารันเนี่ยประวัติเขาก็คือตัวเขาเนี่ยนะครับออกมาจากดาวเพื่อออกตามหาห้องสมุดเอกภพครับเหตุเพราะว่าดาวของเขาเนี่ยกำลังจะแตกเขากำลังหาที่อยู่ใหม่นะแล้วก็ต้องการชุดความรู้ที่จะทำให้ความรู้ที่เขามีอยู่เดิมเนี่ยมันสมบูรณ์แบบแล้วก็ทำให้การแบบย้ายที่อยู่ใหม่ของทั้งดวงดาวของเขาเนี่ยนะประสบความสำเร็จอารมณ์ประมาณนี้นะครับแล้วเขาก็ท่องไปหลากหลายดวงดาวหลากหลายจักรวาลเลยเพื่อตามหาห้องสมุดจักรวาลนะครับแต่แล้วเขาก็มาติดอยู่ตรงที่โลกของเราเพราะว่าเขาไปชื่นชอบจินตนาการของสุนทรภู่เนี่ยแหละครับนะโดยเฉพาะเรื่องราวของพระอภัยมณีกับนางผีเสื้อสมุทรทำให้เขาเนี่ยเหมือนปิ๊งว่าหรือนี่อาจจะเป็นคำตอบที่เขาตามหาอยู่คือเขาประทับใจมากๆนะฮะแล้วทำให้เขาก็เข้ามาถกกับสุนทรภู่ประจำในเรื่องราวของพระอภัยมณีเนี่ยนะฮะแล้วก็ถกถึงวิธีการคิดนะคือเขาชอบมากที่จินตนาการของสุนทรภู่หรือว่าจินตนาการของมนุษย์เนี่ยมันทำให้เกิดเรื่องราวให้มันมีขึ้นมาจริงได้จากความไม่มีนั่นเองครับโอ้โหต้องไปอ่านฮะเขาถกกันแบบมีทั้งเรื่องราวของปรัชญาเรื่องราวของจินตนาการเรื่องราวของเรื่องพระอภัยมณีนะครับที่เป็นความรักที่ไม่สมหวังระหว่างนางผีเสื้อสมุทรมีนางเงือกมีอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะที่เขาก็เอ๊ะแล้วก็ทำให้สุนทรภู่ก็ก็ต้องมาคอยตอบว่าเออทำไมมันเป็นอย่างนั้นทำไมมันเป็นอย่างนี้แล้วสุดท้ายเนี่ยชาวดารันครับก็ขอ ให้สุนทรภู่เนี่ยเชื่อมจิตกับเขานะครับในวาระสุดท้ายเนี่ยสุนทรภู่ก่อนจะเสียชีวิตเนี่ยนะครับเขาก็ได้เชื่อมจิตกับชาวดารันเนี่ยนะครับแล้วก็ได้หลุดพ้นออกจากความเป็นมนุษย์แล้วก็ได้ออกไปท่องจักรวาลกับชาวดารันครับเพื่อกลับไปที่ดาวของชาวดารันนะฮะเพื่อเอาองค์ความรู้หรือว่าจินตนาการของสุนทรภู่เนี่ยนะครับไปถ่ายทอดให้กับชาวดารันนั่นเองครับซึ่งการออกไปจากโลกแล้วเนี่ยโลกก็ผ่านวันเวลาไปในที่สุดมันก็เวียนว่ายตายเกิดล่มสลายแตกดับไปนั่นเองครับสุนทรภู่ก็ท่องอยู่ในจักรวาลจนไปเจอกับชาวดารันครับได้ถ่ายทอดองค์ความรู้จินตนาการอะไรต่างๆของเขาให้กับชาวดารันนะครับในส่วนของตัวของสุนทรภู่ที่เชื่อมจิตกับชาวดารันแล้วเนี่ยเขาก็ได้รับองค์ความรู้ของชาวดารันเนี่ยมาอยู่ในจิตของสุนทรภู่ด้วยนะครับมันทำให้พอวันหนึ่งเนี่ยนะฮะชาวดารันเนี่ยเรียกว่าดาวน์โหลดความรู้เข้าไปเต็มครบแล้วพร้อมที่จะย้ายดวงดาวแล้วเนี่ยสุนทรภู่เขาก็ขอเลือกไม่ย้ายตามไปด้วยเหตุเพราะเขายังไม่ลืมนางจันครับแม้เวลาจะผ่านไปยาวนานขนาดนั้นแล้วนะฮะโอ้โหมันโรแมนติกมากๆเลยทีเดียวครับเขาก็เลยปรึกษาดวงจิตของชาวดารันดวงนั้นเนี่ยครับว่าเขาจะทำยังไงเขาอยากตามหานางจันเพราะว่าเขาสัญญาไว้ครั้งสุดท้ายก่อนแยกจากกันว่าเขาจะกลับมาหานางจันให้ได้ไม่ว่าจะวิถีทางใดก็ตามนั่นเองครับโอ้โหหวานเจี๊ยบเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ด้วยความที่ดวงจิตของชาวดารันดวงนั้นเนี่ยพอเห็นว่าสุนทรภู่นี่โอ้โหตั้งใจแน่วแน่แล้วเขาก็เลยแนะนำครับว่าต้องไปหาชั้นพรหมต่างๆครับเพื่อไปสอบถามนะหรือว่าเดินทางไปเพื่อไปให้ถึงห้องสมุดของจักรวาลครับเพื่อไปสอบถามข้อมูลครับว่าจะทำยังไงเพื่อไปตามหาดวงจิตดวงนั้นครับซึ่งสุนทรภู่ก็เริ่มออกท่องตามหาไปครับโอ้โหมันเป็นความโรแมนติกที่แบบสุดเลยอะฮะแล้วมันเจ๋งมากๆด้วยครับต้องไปลองอ่านกันดูครับว่าสุดท้ายแล้วสุนทรภู่เนี่ยนะฮะจะตามหาดวงจิตของนางจันเจอหรือไม่ครับเป็นความรักที่โอ้โหหลากหลายพันปีแล้วมันจะมีโอกาสได้เจอกันหรือเปล่าครับแล้วถ้าได้เจอแล้วเนี่ยมันพันกว่าปีแล้วฮะนางจันยังจะจำสุนทรภู่ได้อยู่หรือไม่ครับโอ้โหอยากจะบอกว่าต้องไปดูเลยครับดีมากๆเลยนะฮะโดยเฉพาะพอไปถึงจุดจบของมันแล้วเนี่ยนะมันเป็นแบบอะไรที่แบบว่าโอ้โหขนลุกเลยฮะมันแบบโอ้โหมันพูดไม่ออกฮะมันอ่านแล้วมันอึ้งมันเจ๋งมันทึ่งมากๆเลยทีเดียวครับซึ่งมันเจ๋งขนาดไหนนั้นแนะนำเลยฮะว่าอยากให้ไปตามหาอ่านกันครับเรื่องราวของสุนทรภู่กับนางจันนี้นะครับก็จะอยู่ในตอนสุดท้ายของทั้งสี่เล่มนี้นะครับในหนังสือเรื่องสั้นแนววิทยาศาสตร์ชื่อชุดว่าเดือนช่วงดวงเด่นฟ้าดาดาวนี้ครับ
Totomo.